ไม่โหดเท่าไหร่
ไม่โหดเท่าไหร่
โหดตามที่เราคบเมย์มา ดูแลเมย์มาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นค่าของการดูแลเนี่ยมันอาจจะสูงก่อนที่จะเริ่มเกมนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าวข้างด้านนู้นนะคะ ไม่เต็มที่ค่ะ ไม่ได้นะคะ ไม่เต็มที่ค่ะ ไม่ได้นะคะ
แม่โหดเหมือนโกรธใครมาอั้มพัชราภายังไม่ยอมให้ผ่านประตูเงินประตูทอง บอกเพื่อนเจ้าบ่าวยังไม่เต็มที่ ขอใหม่อีกรอบ ไฮโซพกจะร้องแล้วนะ กลายเป็นช็อตเด็ดไฮไลท์ของงานแต่งสาวเมพิชญ์นาฏและหนุ่มบิ๊กอัครวัฒน์ที่งานนี้เต็มไปด้วยเพื่อน และเหล่าคนบันเทิงรวมถึงครอบครัวของทั้งสองคนมาร่วมงาน และแสดงความดีๆกันอย่างคับคั่ง และที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คงจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ในฝั่งของเพื่อนเจ้าสาวนำทีมโดยอั้มพัชราภา เอสุภชัย เปยปันวาด เมปธิดา ครีมเปซินี เปิ้ลภารดี อมิตาทาไทยัง วุ้นเส้นวิริธิภา และกระแตสุภสรที่มาร่วมงานตั้งแต่ช่วงเช้า และในด้านเพื่อนของเจ้าบ่าว ในฝั่งของบิ๊กอัครวัฒน์นำทีมโดยไฮโซพกและพีทแฟนแก้มบุ๋มที่มาขอร่วมฝ่าฟันประตูเงินประตูทอง ของเหล่าเพื่อนเจ้าสาวกันหลายประตู และดูเหมือนประตูที่สุดหินที่สุด คงจะเป็นประตูสุดท้ายที่มีเอสุภชัย และอั้มพัชราภามากั้น โดยเอสุภชัยมีการโพสต์คลิปในระหว่างการต่อรองเข้าไปหาเจ้าสาว ในประตูสุดท้ายอั้มพัชราภาเป็นคนมอบโจทย์ โจทย์ของอั้มพัชราภาบอกว่าให้เต้นเพลงโอมจงรวยพร้อมกับเพื่อนเจ้าบ่าว ถ้าหากพอใจจะผ่านเข้าไปได้ และเมื่อเริ่มเกมอั้มสั่งให้เจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวเต้นให้ดู แถมบอกว่าถ้าเพื่อนเจ้าบ่าวเต้นไม่สะใจจะยึดซองเพิ่ม หากตังไม่พอเพื่อนเจ้าบ่าวสามารถโอนได้ และพอเริ่มเต้นอั้มบอกว่าไม่พอใจค่ะ เอาอีก เขามีอีกท่า ก่อนจะหันไปทางเพื่อนเจ้าบ่าว ซึ่งพกยืนอยู่ตรงนั้น แล้วบอกว่าเพื่อนเจ้าบ่าวตรงนู้นไม่เต็มที่ค่ะ ไม่ได้นะคะ ไม่งั้นคุณโอนแทน และเมื่อถึงตอนที่พกขึ้นมาเต้นข้างหน้าอั้มพัชราภาบอกว่าหยุดหยุดขออีกซองหนึ่ง เพราะไม่พอใจมากๆ ด้านเอสุภชัยก็ออกปากแซวว่า บอกก่อนสิเขาจะได้ปรับปรุงถูกคน ก่อนที่อั้มจะบอกว่าทางเพื่อนและเจ้าบ่าวนั่นแหละ และหันไปบอกว่าเจ้าบ่าวยกมือ ตอนเต้นด้วย ในฝั่งของเจ้าบ่าวบอกให้อั้มลองเต้นดูสักรอบ อั้มรีบบอกทันทีได้ค่ะ งั้นขอ5 ซอง พอเริ่มเต้นอีกครั้ง อั้มก็สั่งให้เต้นแบบพร้อมเพรียงกัน สุดท้ายอั้มให้ผ่าน แต่อั้มขอซองเพิ่ม ในด้านเอสุภชัยก็แซวอีกว่า สรุปแกล้งเจ้าบ่าวหรือเพื่อนเจ้าบ่าว เรียกได้ว่าประตูนี้ผ่านเอาแบบลุ้นกันทั้งงาน ว่าจะสามารถไปหาเจ้าสาวได้หรือไม่ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กราบขอบคุณล่วงหน้าค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อขาน้องอ้ำเป็นคนขอพี่เอรับ
เกมนี้เพราะว่าทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเบาๆใช่ไหมคะเราก็อยากเบาๆให้บิ๊กเหมือนกันแต่เห็นว่าบิ๊กหุ่นดีขึ้นแล้วนะคะก็อยากให้บิ๊ก เต้นเพลงองค์เทพสามตามาดลใจค่ะ ขอคลิปค่ะ
เพลงอะไรนะ
องค์เทพสามตามาดลใจ
องค์เทพสามตามันโดนใจมันจะมีอยู่คำหนึ่งว่ารวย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 แปะแปะอะค่ะพี่บิ๊กจะได้รวยรวยรวยแล้วรวยอีก
ใครร้องเพลงเป็นเพลงนี้นะคะช่วยหน่อยได้ไหมคะ ขอช่วยหน่อยนะคะ
พี่บิ๊กบอกว่า
จะบินเหรอ จะบินเหรอจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวหยุดขออีกซองหนึ่งก่อนเพราะไม่พอใจมาก
บอกก่อนสิเขาจะได้ปรับปรุงถูกคน
ๆเพื่อนเดี๋ยวเราเบาแหละ
อ๋อจริงเหรอทั้งเพื่อนทั้งเจ้าบ่าวอ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับพ่อ ยกมือเต้นให้ดูหน่อยสิเต้นเลยเต้น
ถ้าให้ ได้ค่ะขอ5 ซองทันที
พี่บิ๊ก5 ซองพี่อ้ำเต้นเลย
เอาไหมคะอันเต้นให้ดูอันเต้นด้วย
เอาสิพี่บิ๊ก5 ซองพี่อ้ำเต้นด้วยนะพี่บิ๊กขา
ขอให้เต็มที่นะคะ
จะได้
และจะเก็บซองอีกนิดเดียวแล้วจะผ่านทันทีค่ะอ้าวไปทีค่ะ
พี่อ้ำเลย
อ้าวเอาอีกให้พร้อมเพรียงพร้อมเพรียง เอาดึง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  เอาอีกเอาอีกมา ดีมาก ให้ผ่านค่ะ
ไอ้
ขอซองก่อนผ่านอีก2 ซองคนละ2 ซองจบ
เอ๊ะเหมือนเธอจะแกล้งเจ้าบ่าวหรือเธอแกล้งเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ย
เจ้าบ่าวอยากให้อัพเก็บซองอ่ะ เจ้าบ่าวให้เองเลย
น้องอ้ำเลยค่ะพี่พกขาใช่ครับขอบคุณนะครับพ่อขา3
ขอบคุณมากนะคะ
ซองครับพ่อขา
ครับพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่โหดเท่าไหร่
ไม่โหดเท่าไหร่
โหดตามที่เราคบเมย์มา
โอ้โห
จะบอกว่าเราสองคนเนี่ยเป็นพี่สนิทเมย์มายาวนานมากดูแลเมย์มาทุกอย่างเพราะฉะนั้นค่าของการดูแลเนี่ยมันอาจจะสูงก่อนที่จะเริ่มเกมนะคะเพราะฉะนั้นขอซองก่อนที่จะเริ่มเกมค่ะ
เกมอะไรอ่ะพี่อ้ำ
แจกอันนี้แจกหนักนะคะหนักหนักมากนะคะ
พ่อขา ใจดีกับน้องอ้ำด้วยนะครับพ่อขา
โอ้โห ซองเดียวจะเอาแหละ
เอาจริงเหรอทั้งเพื่อนทั้งเจ้าบ่าว
อ่ะ
ขอบคุณนะครับพ่อ ยกมือเต้นให้ดูหน่อยสิเต้นเลยเต้น
ถ้าให้ ได้ค่ะขอ5 ซองทันที
พี่บิ๊ก5 ซองพี่อ้ำเต้นเลย
เอาไหมคะอันเต้นให้ดูอันเต้นด้วย
เอาสิพี่บิ๊ก5 ซองพี่อ้ำเต้นด้วยนะพี่บิ๊กขา
ขอให้เต็มที่นะคะ
จะได้
และจะเก็บซองอีกนิดเดียวแล้วจะผ่านทันทีค่ะอ้าวไปทีค่ะ
พี่อ้ำเลย
อ้าวเอาอีกให้พร้อมเพรียงพร้อมเพรียง เอาดึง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  เอาอีกเอาอีกมาดีมาก โอ้ยดีมากเลย ให้ผ่านค่ะ ขอซองจากเจ้าบ่าวแหละ
เอาจริงเหรอทั้งเพื่อนทั้งเจ้าบ่าวอ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับพ่อ ยกมือเต้นให้ดูหน่อยสิเต้นเลยเต้น
ถ้าให้อัน ได้ค่ะขอ5 ซองทันที
พี่บิ๊ก5 ซองพี่อ้ำเต้นเลย
เอาไหมคะอันเต้นให้ดูเอาเต้นด้วย
เอาสิพี่บิ๊ก5 ซองพี่อ้ำเต้นด้วยนะพี่บิ๊กขา
ขอให้เต็มที่นะคะ
จะได้
และจะเก็บซองอีกนิดเดียวแล้วจะผ่านทันทีค่ะอ้าวขออีกทีค่ะ
พี่อ้ำเนี่ยช่วย
เอาอีกให้พร้อมเพรียงพร้อมเพรียงเอาดึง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 เอาอีกเอาอีกค่ะดีมากค่ะ โอ้ยดีมากเลย ให้ผ่านค่ะ
น้องอ้ำเต้นหน่อย
อ่ะเดี๋ยวหยุดขออีกซองหนึ่งก่อนเพราะไม่พอใจมากๆ